สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนทุกคนเด้อเนาะตอนนี้สบายสิพาทุกคนมาเฮ็ดเมนูอ่าป่นเห็ดปวกเด้อพี่น้องเด้อ นี่เนาะอันนี้จะเป็นเห็ดปวกเห็ดจุ่มๆใหม่ๆงามๆเนาะ ล้างเป็นที่เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เฮาก็สิพากันปิ้งนะทุกคนเคยกินบ่ปิ้งเห็ด ปิ้งเห็ดปวกป่นเห็ดปวกพี่น้อง นะอ่าสำหรับเห็ดปวกนี้ก็สิมี อ่าเฮาสามารถเฮ็ดได้หลายเมนูเนาะสิแกง สินึ่งสิต้มกินก็ได้หรือว่านอกจากนั้นก็ยังมีป่นเนาะพี่น้องเนาะปิ้งป่นเด้อนี่นะ นี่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  สบาสิมี ปิ้งนี่ละเนาะตัวนี้แม่นอันยังเสียบบ่แล้วนี่เนาะ สบาออกมาบ่ทันละลูกสาวเพิ่นจัดการก่อนแล้วอันนี้ค่ะ นี่ เนาะ ก็สิปิ้ง ปิ้งแล้วก็ป่นเลย จุ่มๆแบบนี้เนาะ นี่ อันนี้เป็นสบาซื้อแพงเลยพี่น้องเห็ดปวกนี่เนาะ บ่ฮอดโลสบาซื้อหั่นน่ะตั้งแต่ยังบ่ทันได้ล้างได้หยังหั่นน่ะ แม่น สองแสนกีบเด้อ สองแสนกีบเก้าขีดเนาะทุกคน สบาก็ซื้อซื้อแล้วก็สิเอามาปิ้งป่นเนาะ ไปหาบ่ได้สบาไปหาบ่ได้ก็เลยซื้อเอา ก็หลายเติบอยู่บัดที่เฮาป่นนี่ก็ได้หลายเติบเนาะนี่ จูมงามงาม อุ้ยเป็นตาอยากเก็บเด้เนาะ เป็นตาอยากเก็บเด้ นะเดี๋ยวเดี๋ยวสบาสิห้อยตืม ป่นให้มันเบิดเลย นี่ เนาะตอนนี้ก็สบาสิ เสียบเห็ดตืมทุกคนมามามากินน้ำกันเด้อแซ่บแซ่บได้ป่นเห็ดเห็ดปวกนี่เนาะ มันก็คล้ายคือกันกับอ่าเวลาเขาป่นแล้วมันสิเป็นคล้ายคือกันกับเนื้อซีนเนาะมันสิ มันสินัวนะทุกคนเนาะโอ้สิได้ยินเสียงจากเด้อทางหน้ากระตัดหญ้าทุกคนตื่นเช้ามา เฮ็ดหน้าที่ไผลาว นะ สิใช้เวลาในในการปิ้ง เวลาเขาปิ้งเนาะ นี่ อืม อุ้ยคุลงลุ่มแล้วบ่จักแม่น มันหักเนาะ มันอ่อนเด้เห็ดนี่มันอ่อนแล้วมันก็สิคุมันสิหักเวลาเราเสียบเนาะ เนี่ยมันสิกรอบกรอบพี่น้อง เวลาเราเสียบนี่มันก็สิหักไอ้นี่มันบ่ได้เป็นใหญ่คือเห็ดเห็ดเห็ดปวกใหญ่นะ แบบว่ามันเฒ่าแล้วอายุนี่นี่แบบสิมันสิหยาบเนาะ ค่อนข้างสิหยาบละ นี่ คันแบบนี้เนี่ยปิ้งป่นได้เนาะมันมันจะบ่เป็นซีนหยาบนะ มันจะเป็นอ่าซีนที่แบบพลอยๆกรอบๆเนาะทุกคน นี่เห็ดปวกจากธรรมชาติเด้อ คันคือมาจากอ่าเมื่อก่อนสบาบ่กล้าซื้ออยู่ตลาดเนาะเห็ดปวกเนาะถ้าอยู่แถวเขตนี้เนี่ยแม่นสบากล้าซื้ออยู่ เพราะว่าย่านหั่นน่ะย่านมันส่วนหลายมันออกจากป่าอ้อยเนาะตะกี้เขาเจ้าปลูกอ้อยหั่นนะ ป่าอ้อยแล้วบาง บางเขตก็เจ้าฉีดยาเนาะ ฉีดยาฆ่าแมงหมอกแมงไหม้อิหยังเนาะแต่ว่าเห็ดปวกไปออกแล้วเฮาก็ย่านหั่นนะ บางคนกินเข้าไปกับมีอาการเบื่อก็หลายได้ช่วงหนึ่งหั้นเนาะสบาเลยบ่กล้าซื้ออยู่ตลาดแต่อันนี้แม่นเขาเจ้าหาอยู่แถวบ้านนี่แล้วเขาเจ้ามาขายให้สบาก็เลยซื้อเนาะ อันนี้แม่นราคาสองแสนกีบเป็นเก้าขีดเนาะทุกคนโลนึงก็สองแสนปลายผู้เด เนาะ โลนึงสองแสนปลายช่วงนี้เฮ็ดอ่า เฮ็ดไข่เนี่ยแม่นสามแสนห้าเฮ็ดเพาะแม่นโลหนึ่งแสนซาวเนาะทุกคนเนาะ สบาก็เลยซื้อเห็ดปวกนี่แต่ว่าปกติสบาก็บ่เคยซื้อแพงบ่นี่จักเทื่อเนาะทุกคน สบาลองมื้อนี่มื้อนี่แม่นกระเทินเนาะเขาเจ้าเอามาขายให้แบบสบาเคยไปบอกเขาเจ้าพออยากได้เห็ดปวกมาใส่แกงหน่อไม้เนาะแต่เขาเจ้าได้มาแล้วก็ ซื้อเอาหมดเลย แทนที่ซื้อครึ่งหนึ่งก็ได้ <laughs> ซื้อไปแล้วอุ้ยเฮ็ดจังไดเนาะคุ้มค่าอยู่บ่ตั้งว่าสองแสนพุ่นน่ะว่าซั่นเอากินให้คุ้มค่าว่าซั่น หลายคนกิน โอเคเดี๋ยวสบาไปปิ้งอีกเนาะ โอ้ยบ่มีเนื้อที่แล้วอุ้ยไฟอ่อนเลยสิเอาต่ำลงก่อน ไฟอ่อนละ ใส่เวลาเด้อในการปิ้งเห็ดทุกคน เนาะก็สิบ่ได้ใส่หยังหลายเนาะเครื่องปรุงเฮาธรรมดาเดี๋ยวฮอดขั้นตอนนั้นสบายจึงสิคอยบอกว่าใส่หยังแหน่ก็แซ่บละปิ้งเห็ดเฮา ป่นเห็ดเฮาเนาะ อันนี้เนาะพี่น้อง <laughs> ปิ้งเห็ดนะ คำว่าปิ้งมันก็สิใหม่เนี่ยเด้อค่อนข้างสีดำเนาะบัดที่เฮาสิป่นเฮาจึงแกะออกแต่มันใหม่มันดำนะทุกคน ใกล้ละใกล้สิได้กินแล้ว ใหม่ๆดำๆแบบสิล่ะ นะ นี่ กำลังพลิกเห็ดเด้อ มามากินป่นเห็ดพี่น้อง ใหม่ๆดำๆ ว้าสมาดำแท้อันนี้ สมาใหม่แท้ มาเลยมาเลย โอ้ตัวนี้มันสุกแล้วบ่ ยันเบื่อเด้ ดอกใหญ่นะไปค้างอีก
ไม่ครับเอาเถอะ
เดี๋ยวฟังกันว่ากันดู
อืม
เดี๋ยวสบาสิฟักเนาะ อันนี้ปิ้งแล้วป้าเบิ่งดูเห็ด ยังอยู่อันบ่ฮอดเครื่องเสียบไม้ตัวนี้
มาค่ะ
โคตรดำเลย
ไอ้นักเสียบไหม
จะไปเซอร์นุ่งเพิ่งไงนี่นะจะไปเซอร์
มันจะนุ่ง
จะไปในภาษาอีกเด้อ
เอาไป
แล้วจะไปกับย่า
เอาไปนะ
แล้วยืมน้องเด้อเด้อ
บอกจะไปนั้น
โว้ยไปให้ก็ให้อย่ามา
โอ้ย ทำบ่ได้ หมา เขาสิมูดตกบ่ได้หมา เรียงแต่งนะ เอ้ยไม่แต่ง
อันนี้สิจีมะเพ็ดเนาะพี่น้องปิ้งมะเพ็ดเด้อสิใส่ป่นเห็ดเนาะ ปิ้งมะเพ็ดใส่ป่นเห็ดเจ้า มันจึงสิหอมเนาะ ปิ้งให้มันหอมเจ้า
เลี้ยงแต้มมันก็เยอะเข้าแล้วมันไปในภาษา
อันนี้ตอนนี้เฮาปิ้งเรียบร้อยเนาะพี่น้อง แล้วเฮาก็สิซอยซอยให้มันสั่นซะก่อนเนาะเพราะว่าเฮาคันเฮาไปตำรดแล้วมันสิเป็นเส้นยาวหั่นนะ
ต้มลาย
สบายสิตัดเป็นตอนเป็นตอนซะก่อนเนาะ
อย่าเข้ามาเด้อย้ำมันเด้อฟัง
ตัดเป็นตอนเป็นตอน
ย้ำมันเดี๋ยวนึง
อ่าถั่วลายก็บอกให้ต้มเปลือมานั่น ตัดเป็นตอนเป็นตอนแล้วก็สิเอาลงนี่เนาะพี่น้องคล้ายคือซีดเลย อืม นี่ เตรียมตัวตำ นี่ ตัวดำเอาออกเลยเสียดายเด้เห็ดสื่อแพงแท้ๆเห็ดกระสื่อแพงแพง ปิ้งผัดใหม่ซะ พอ ตำ สำเร็จแล้วพี่น้องก็สิได้ตำนะวันนี้เนาะ หลังจากที่ว่าเราปิ้งซอยแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเราก็สิมาตำให้มันมุน ตำแล้วก็จึงค่อยเอาหมกพริกลงเนาะ เดี๋ยวเบิ่งเด้อเครื่องปรุงสบามันสิมีอีหยังแหน่ สามารถแซ่บซอยได้บ่ เฮาใส่หยังแหน่ในป่นเห็ดนี่เนาะ ถ้ามีผักบัวเฮาก็ใส่ผักบัวได้เนาะ
ได้นะ
อันนี้เฮาสิใส่บ่คันใส่ไปเก็บเอาไปน้อยๆนี่
หัวกระไดมันบวมไป เอาหัวมัน
อย่ามัน อย่ามันบูดไวบ่ใส่ก็ได้นะ
อะไร
ใส่แต่เกลือกับ
เป็นไง
แป้งนัวหมักเผ็ดสามอย่างเท่านั้นพี่น้อง ป่นเห็ดเฮาเนาะ ใส่แต่เกลือแป้งนัวกับหมักเผ็ดสามอย่าง เรียบร้อยตามละไก่สิมุนแล้วเป็นได้ได เห็ดสองแสนเด้อนี่เด้อ
ท่านบอก
สองแสนกีบเท่านี้ละ
โอ้
มีแต่เท่านี้ละ
อืม
เทื่อหน้าแล้วไปหาให้มันได้เด้อ ไปหาให้มันได้แล้วไปขายเอาทดแทนทุนขึ้นมา
แทงว่าสิตำ
เกลือนะทุกคนเราจะใส่เกลือ บ่ฟ้าใส่หลายเด้อ ไปเลยตำเลยตำเลย แล้วก็แป้งนัวจักหน่อยตามด้วยแป้งนัว เบิ่ง หมักเผ็ดเจ้าคือยังบ่ตำใส่ มันสิหมุนพุ่นแล้วเอาหมักเผ็ดมาใส่ไว้
อ๋อ
แซ่บๆเนาะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลายแป้งนัวแป้งเนีย
อืม
อยากมันเลือก
อืม
เบิ่ง
กินอย่างนี้ไหมเอ้ย
จักหน่อยพอบ่
สองสี่หกหน่วย
หมักเผ็ดแดงบ่มีเลย
หกหน่วยเลยนะ
ร้านได้สักแบ่งออก
เออเอานะมั้ย
ตักออกให้ในร้อย
บงมาวัน
เฮ้ยเฮ้ยอีแอง
ทั่วแล้วบ่ล่ะเออ
แองมันเฮ็ดก็ได้
บ่เอามาอีแตงแดงอีนะ
อีติมันสิกิอันนี้ฮะ
แต่แล้วแต่มันอยากนิดนึงก็
ไฮโซ
บวงลูกบวง
อีติมันไฮโซ
บงบงบง
กระเบื้องเวลามันน่ะ
อืม
สำเร็จแล้วพี่น้อง ป่นแล้วแล้วเนาะก็สิผงผงแบบนี้ ก็สิผงผงแบบนี้เด้อ ป้า เฮ็ดสองแสนเด้อนี่เด้อ นิดเดียวเอง มีหยังบอกเพชรก็คือก้อนอยู่บนเดียว คือแห้งใช่ปะ มาใส่น้ำ มา เอาก็ได้ตอนนี้ โอเคพี่น้องเนาะสำเร็จแล้วป่นเห็ดสบาเห็ดเห็ดปวกเนาะเว้นเห็ดสบาเด้อ ป่นเห็ดปวกเนาะถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นละ โอเคตอนนี้เนาะสบากสิขออนุญาตจบคลิปก็ได้แล้วสิขอตัวไปกินอ่าป่นเห็ดกันพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดีขอบใจบ๊ายบายกินป่นเห็ดน้ำกัน